เดี๋ยวนะ โอ้ย สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ ที่กำลังติดตามหาชมช่อง AKHA nuea นี่คือสวนมันต้น อยู่ในป่า มื้อนี้เฮาสิมาหลบ สิมานอนอยู่ป่าเนาะ มาเอาชีวิตรอด มาขุดมันต้นนี่ มันต้น นี่หลานน้อยกำลังแบกถือไป เอ้ยสิไปต้มเนาะ ต้มแล้วก็ ใส่น้ำตาล และใส่กะทิแห้งแซ่บเนาะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ป่า อยู่ทางนี้มันบ่ค่อยมีกะทิขายเนาะมีแต่มันต้น ก็มีแต่น้ำตาล เขาต้องเอาน้ำตาลใส่แล้วก็ต้มกินเนาะเดี๋ยว สิติดตามกันไปย่อยๆพี่น้อง อยู่สิพบ ในเวลาเขากินเนาะ โอเคไปเลย นี่ไงเรามาแต่วันที่3คืนแล้วเนาะเราสินอนอยู่ป่านี่ นี่ โอ้ลำบากลำบากลำบากเด้เกิดมา เราเกิดมาเลือกบ่ได้เนาะเลือกเกิดบ่ได้ จำเป็นต้องทนทุกข์ไป นี่อาชีพเราเนาะแต่ละมื้อมีแต่ปลูกมันต้นปลูกข้าวปลูกสาลี นี่ เอารถจักรจอดไว้บนนี้เนาะ บ่มีอันบ่ห่ม เพราะว่าโซนนี้มันค่อนข้าง มัน อันน่ะฝนอันน่ะแดดมันแห้งหลาย ร้อนหลายแล้วเราสิจอดบนนี้ เนาะ แล้วเราย่างลงไป ย่างลงไป ย่างลงไปนี่พี่น้อง นี่ บ่อนอยู่เฮา เนาะ นั่นเป็นสถานที่ที่พวกเราจะนอนอยู่เนาะ ฟ้าครึ้มๆไว้มื้อนี้ นี่บ่อนที่เราสิปลูกข้าว มีต้นไม้หน่อย อาบน้ำบ้าน ว้าวก้อนเมฆก้อนเมฆ เดือน เดือนพี่น้องเดือน นั่น ส้ม กินข้าวกินข้าวหอจะไม่ได้เลย ใช่ปะจ๊ะปะ ปลาอยู่ให้อยู่หน้า
你那个，啊，这个上来
Iya,
是可。
啊，我把这吃了，那。
อยาก
ยมพะแล้วยมพะแล้ว
น่าจะ
ก็หออย่างอ่ะ